สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถามมาตอบไปกับหลอดไฟโตชิบ้า EP 5 นะคะ วันนี้ก็มาพบกับการนะคะ หลังจากที่ทางโตชิบ้าเรานะคะ มีการออกสินค้ามาอย่างต่อเนื่อง ก็จะมีคุณผู้ชมนะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลย ทีนี้เราก็ได้เลือกคำถามมา 2 คำถามนะคะ ก็จะมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาตอบคำถามกันในวันนี้ค่ะ ขอเชิญผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตอบคำถามกันเลยค่ะ อ้าว
สวัสดีค่ะแฮกค่ะ
เฮ้ยนั่นมันของหนู
อ๋อโอเคไหนวันนี้มีอะไร
มาคำถามข้อแรกนะคะ หลอดไฟ LED ดีกว่าหลอดไฟธรรมดาอย่างไรคะ
จริงข้อดี LED มีเยอะนะ
อืม
อ่ะที่ไล่เป็นข้อๆอย่างแรกหลอดไฟ LED สามารถใช้งานได้ยาวนานกว่าหลอดธรรมดาทั่วไปอ่ะอาจจะใช้งานได้อยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 20,000 ชั่วโมงแต่ถ้าเป็น LED เนี่ยจะมีอายุตั้งแต่ 15,000 ถึง 50,000 ชั่วโมงเลยทีเดียว
อืม
และอย่างข้อ 2 หลอด LED ก็มีการประหยัดไฟมากกว่าหลอดทั่วไป
อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเอาหลอดที่มีความสว่างเท่ากัน ระหว่างหลอด LED กับหลอดทั่วไปเราจะเห็นว่าการกินไฟของหลอด LED จะประหยัดกว่าหลอดทั่วไปถึง 50% เลยข้อสุดท้ายเรื่องความปลอดภัยหลอด LED จะมีมากกว่าหลอดทั่วไป
แล้วหลอดไฟ LED มันปลอดภัยกว่าหลอดไฟธรรมดายังไงเหรอคะ ในเมื่อมันดูเหมือนไม่แตกต่างกันเลยอะค่ะ
จริงๆมันมีความแตกต่างอยู่อย่างหลอดที่เราใช้กันในอดีตจะเป็นหลอดแก้วลักษณะนี้แล้วก็มีการบรรจุสารประหลอดที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ไว้ข้างในถ้าเกิดการใช้งานปกติมันจะไม่เกิดอันตรายใดๆแต่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดการแตกหักเนื่องจากมันเป็นแก้วบังเอิญเข้าไปสัมผัสก๊าซที่อยู่ด้านในทำให้เกิดอันตรายต่อเราได้แต่
อืมอืม
LED ปัจจุบันเราผลิตขึ้นจากวัสดุที่เป็นพลาสติกคุณภาพสูงยืดหยุ่นง่ายแล้วก็แตกหักยากแล้วก็ข้างในไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อเรา
อ่า อ๋ออย่างนี้เอง
ทำให้มีความปลอดภัยในการใช้งานมากกว่าและอีกอย่างหนึ่งแสงที่ออกมาจากหลอด LED มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานมากกว่าเนื่องจากว่าหลอดปัจจุบันน่ะ
อืม
หลอดที่ได้มาตรฐานน่ะ จะมีการทดสอบด้านความปลอดภัยของแสง ต่อมนุษย์
อ๋อ
ซึ่งมันก็จะปราศจากแสง UV แสงอินฟราเรดซึ่งหลอดในอดีตมันจะมีแสงพวกนี้อยู่
ก็แสดงว่าอย่างเงี้ยหลอด LED ก็คือไม่มีรังสีอันตรายแล้วเพราะว่าเป็นหลอดรุ่นแบบใหม่แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังปลอดภัยต่อผู้ใช้งานแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
โอเคนะคะก็จบไปแล้วกับคำถามข้อแรกนะคะอันนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะกระจ่างกับคำตอบของท่านผู้เชี่ยวชาญนะคะเดี๋ยวเราไปต่อที่คำถามข้อ2กันเลยนะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
โอเคค่ะไปค่ะค่ะมาพบกับคำถามข้อ2กันเลยนะคะพี่แพ็คคำถามวัดใจเลยทีนี้ทำไมถึงต้องเลือกใช้หลอดไฟโตชิบ้าคะ <laughs> มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอพี่
โตชิบ้าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ เป็นแบรนด์ที่เราควบคุมคุณภาพตามมาตรฐานญี่ปุ่น โดยเรายึดถือนโยบายคุณภาพด้านความปลอดภัย 4 ข้อ
อืม
ดังนี้ 1. No fault เราผลิตหลอดที่ได้มาตรฐาน และหลอดไฟจะต้องไม่มีชิ้นส่วนที่เสี่ยงต่อการร่วงหล่น หรือว่าสร้างความเสียหายต่อผู้ใช้งานนะครับ 2. No burn เราเลือกใช้วัสดุที่ไม่ก่อให้เกิดการลุกลามไฟนะครับ หรือแม้แต่ถ้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นด้านใน ก็จะไม่มีประกายไฟเกิดขึ้นออกมาด้านนอกนะครับ 3. No electric shock หลอดไฟจะต้องไม่เกิดการช็อตหรืออันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับ
ค่ะ
4. No injury นะครับ หลอดไฟต้องเป็นมิตรต่อผู้ใช้งาน ไม่ก่อให้เกิดอันตรายจากการสัมผัส และแสงที่ออกมาต้องปลอดภัยต่อผู้ใช้งานด้วยครับ
อืม อันนี้ก็เป็น policy ของโตชิบ้าเลยใช่ไหมคะเนี่ยพี่
ใช่เลยครับ
โอเคค่ะ นี่ก็เป็นเหตุผลแล้วนะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องเลือกใช้หลอดไฟโตชิบ้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการถามมาตอบไป EP 5 ก็มีเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
มีอีกเหรอ
อ่ะนี่ไม่หวัดดีเป็นเพื่อนเลยอะ
โอเค สวัสดีครับ
<laughs> บ๊ายบาย